ชีคจัดโปรโมชั่นดีๆ แต่งตัวแบบนี้จนหลายคนต้องหันมอง แล้วทำไมยังไม่จองกัน โปรโมชั่นร้านนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ฟรีทั่วประเทศ แถมฟรีหมวกกันน็อก ประกันรถหายให้ฟรี หนึ่ง ปี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบ ฟรีน้ำมันเต็มถัง และรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกด้วย คุ้มๆแบบนี้มีที่นี่ Trust Me Superbike
ลูกค้าเครดิตดีออกรถเพียง หกพันเก้าร้อย บาท จ่าย หกพันเก้าร้อย บาท จะได้รับสิทธิพิเศษ บริการส่งฟรีทั่วประเทศ ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ฟรีทั่วประเทศ แถมฟรีหมวกกันน็อก บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบ ประกันรถหายฟรี หนึ่ง ปี รับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย อ้อ และฟรีน้ำมันเต็มถังครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีที่นี่ Trust Me Superbike ร้านเราตั้งอยู่ซอยเรียบคลองสอง ยี่สิบสาม แถวซาฟารีเวิลด์ กรุงเทพมหานคร ลูกค้าสนใจดูสามารถเข้ามาดูรถที่ร้านได้นะครับ
มาเริ่มที่คันแรกกันเลยดีกว่า คันนี้ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ โครงขาวเป็นยอดนิยมของวัยรุ่นเลย มาพร้อมกับท่อ Akrapovic สวยๆ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ ผ่อนเท่าไหร่ คันนี้
ผ่อน สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด งวดค่ะ
สี่พันเก้าสิบแปด งวดต้องรีบจัดแล้ว มาคันต่อไปเลย นี่ คันนี้ แรดถึก แรดดง แซด แปดร้อย จดทะเบียนปี สองพันสิบหก คันนี้สีดำ Super Black สวยๆ มาพร้อมกับท่อ เอ อาร์ Austin Racing นี่ หล่อๆ ยางสวยๆ ดอกลึกๆ พร้อมใช้งานพร้อมโอน คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินรถเท่ากันนะครับ หกพันเก้าร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด งวดค่ะ
ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด งวด ต้องจัดต่อไป ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด สีเทา คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับท่อ Daiwo Titanium หล่อๆแบบนี้ ไม่มีอีกแล้ว นี่ คันนี้ใช้เงินรถ หกพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเท่าไหร่
ผ่อน สี่พันห้าร้อยหกสิบ งวดค่ะ
สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บาท หกสิบ งวด ก็คือ ห้า ปีนะ ต่อไป คันนี้เป็น Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ สีขาว เฟรมเขียว มีเสน่ห์จริงๆ มาพร้อมกับท่อ เอส ซี Project ของแต่งอีกเต็มหลายรายการ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินออกรถเท่ากัน หกพันเก้าร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด งวดค่ะ
ต้องจัดแล้ว ต้องจัดชีคบอกต้องจัดแล้ว คันต่อไป คันนี้สวยเลย ทรงสปอร์ต Ninja หกห้าศูนย์ คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก อ่า จดสิบเจ็ด นะ คันนี้ สองพันสิบหก จดสิบเจ็ด คันนี้มาพร้อม มา มาพร้อมกับท่อ เอส ซี Project Titanium Titanium คนที่ไหน ชิคคนที่ไหนเนี่ย Titanium Titanium เป่ารุ้งมาเลยนะ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สี่พันแปด แปดร้อย บาท สี่สิบเก้า สี่สิบแปด งวดค่ะ
ออกรถเท่ากัน หกพันเก้าร้อย บาท คันต่อไป คันนี้เป็น Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสาม สีดำซูแบล็กจะเป็นโฉมเก่า ก่อนจะพัฒนาเป็นโฉมที่ที่แล้วมา อ่า คันนี้มาพร้อมกับท่อ Akrapovic เป็น sport touring ที่มีเสน่ห์จริงๆ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิด แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้ขับ หกห้าศูนย์ แล้ว คันนี้ผ่อนได้ ผ่อนได้ สอง ปี คันนี้ใช้เงินออกรถเท่ากัน หกพันเก้าร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ยี่สิบสี่ งวดค่ะ
ยี่สิบสี่ งวด สอง ปีเท่านั้น อ่า ต่อไป คันนี้เป็น ห้าร้อย ซีซี เป็นค่าย Honda ปีกนก Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด อ่า มาพร้อมกับท่อ Mugen Mugen นี่เป็นไง หล่อๆเลย อ่า ดูซั่วทรงนะครับ ดูทรง สาวๆเห็นนี่กรี๊ดแน่นอน คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ใช้เงินออกรถเท่ากัน หกพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะคะ สี่สิบแปด งวดค่ะ
ผ่อนเพียง สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้ว มาต่อไป คันนี้เป็น Kawasaki แซด สี่ร้อย ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่อ Akrapovic อ่า คันนี้บอกเลยครับว่าสวยๆ กิ๊บๆเลย คันนี้ใช้เงินออกรถ หกพันเก้าร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท หกสิบ งวดค่ะ
สองพันแปดร้อย บาท หกสิบ งวด ก็คือ ห้า ปีเท่านั้น สองพัน กว่าบาทก็ได้เป็นเจ้าของ สี่ร้อย แล้ว Bigbike ได้ขับ โอ้ชี้ว่าแจ๋วนะ เอาคันต่อไป คันนี้ทรงสปอร์ตสวยสีน้ำเงิน Ninja สามร้อย เอส อี ตัวนี้เป็นสีสีน้ำเงิน เป็นสีหายาก คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปีอะไร
คันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ
สองพันสิบหก เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ่า แล้วคันนี้ถ้าจำไม่ผิด เลขไมล์น่าจะวิ่งไปแค่ สามพัน กว่าโล อ่า ลองมาดู เลขไมล์วิ่งไป สามพัน กว่าโลเท่านั้น อ้าว ท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ผ่อนเท่าไหร่คันนี้
ผ่อนอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ
ผ่อนเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาท สี่สิบแปด งวด หรือ สี่ ปีเท่านั้นก็ได้เป็นเจ้าของเจ้าคันนี้แล้ว นี่ อ่ะ คันต่อไป คันนี้เป็น แซด สาม อ่า แซด สามร้อย สีเขียว คันนี้ปี สองพันสิบห้า ราคาเต็มอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ใช้เงินออกรถเท่ากัน หกพันเก้าร้อย บาท คันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่
ผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด งวดค่ะ
สองพันเจ็ดร้อย บาท สี่สิบแปด งวด โอ้โห ดูครับ ไม่รู้จะเรียกว่าถูกยังไงแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ คันนี้เป็นมาค่ายามาฮ่าบ้างดีกว่า คันนี้เป็น Yamaha อาร์ สาม Yamaha อาร์ สาม ปี สองพันสิบห้า สีน้ำเงิน คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่
เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถเท่ากันเลย หกพันเก้าร้อย บาท และผ่อนอยู่ที่
ผ่อนอยู่ที่ สามพัน นะคะ สามพัน บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ
สามพัน บาท สี่สิบแปด งวดเท่านั้น อ่ะ รีบจับจองกันได้เลยนะครับ อ่ะ คันต่อไป คันนี้จะเป็น Benelli เป็นค่ายอิตาลีบ้าง Benelli นะ ตัวนี้เป็น ที เอ็น ที สามร้อย ทรง Naked อ่า สวยๆเลย คันนี้ คันนี้ออกรถ หกพันเก้าร้อย บาทเช่นกัน ผ่อนอยู่ที่
ผ่อนอยู่ที่นะคะ เดือนละ สองพันสามร้อย บาท สี่สิบแปด งวดค่ะ
สองพันสามร้อย บาท สี่สิบแปด งวดก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้วนะครับ คันนี้เป็น Benelli อ่า ที เอ็น ที ทรงจะเก๋ๆไก๋ๆหน่อยนะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ดี ชีคสัมผัสมาแล้ว อ่ะ โอเค คันต่อไปก็จะเป็น แซด สามร้อย เหมือนกัน แต่คันนี้จะเป็นปี
เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ
เป็นปี สองพันสิบหก อ่า คันนี้จะเป็น อ่า ชุดโทนเขียวเทานะ ยางดอกเหลือๆเลย คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่
แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
แปดหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินรถเพียง หกพันเก้าร้อย บาท อ่า และผ่อน
อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สี่สิบแปด งวดค่ะ
สองพันแปดร้อย บาท สี่สิบแปด งวดเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกล และไม่สะดวกมาดูรถ สามารถวิดีโอคอลมาหาเราได้ เราสามารถวิดีโอคอลให้ดูรถดูมุมต่างๆ สตาร์ทเครื่อง เร่งเครื่องให้ฟัง ไว้วางใจปลอดภัยจากมิจฉาชีพ ร้านเรา Trust Me Superbike